สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูการผสมเกสรฟักทองทองอำไพ สี่สองหก นะคะ โดยสวน Apitharin ค่ะ ก่อนว่าดอกตัวเมียเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือดอกตัวเมียนะคะ จะมีกระเปาะอยู่ด้านล่างค่ะ ส่วนดอกนี้เป็นดอกตัวผู้นะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้สาธิตการผสมเกสรฟักทองนะครับผม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ก่อนอื่นเราต้องเอาดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมีย ดอกตัวผู้เป็นแบบนี้ครับ เราจะเอากลีบดอกมันออก ตัดออกรอบๆนี่ เอาเฉพาะตรงเนี้ยที่มีละอองเกสรนะครับ เอามาใส่เกสร เอามาใส่ดอกตัวเมียแบบนี้เดี๋ยวนะครับ แบบนี้ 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 กล้องเห็นชัดไหมครับ ตรงกลางเนี่ย เห็นไหม ทาทาอย่างเงี้ยนะครับ อีกดอกครับ ยังไม่เยอะพอครับ ตัดกลีบออก อืม เห็นไหมนะครับ ทาทาเห็นไหมครับ ขยับทางนี้หน่อยก็ได้ครับกล้อง ชัวร์เลย ขอซับใกล้ๆหน่อยครับ อืม ถ้ามีลูกเล็กลูกที่สองลูกที่สามต่อไปก็ตัดออกเลยนะครับ จะใส่ไว้ในรูอีกดอกนึงครับผม ต่อนะครับ เคล็ดลับข้อที่สองในการทำให้ หลังจากผสมเกสรดอกฟักทองแล้วทำให้มันติดผลแน่ๆติดลูกแน่ๆก็คือต้องเอาลูกรองจากลูกหลักที่เราลูกหลักก็คือลูกที่เราเพิ่งจะผสมเกสรเนี่ยนะครับ เอาออก อ่าเอาลูกหลักไว้แล้วไล่มาลูกรองเนี่ยจะเราจะเห็นอย่างเงี้ยครับลูกเล็กๆอย่างเงี้ย หักออกไปตัดออกไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าถ้าไม่เอาลูกนี้ออก พอลูกนี้โตบานเต็มที่มันก็จะสลัดลูกนี้ทิ้งไอ้ที่เราเพิ่งผสมไปเนี่ย ประมาณสองสามวันแค่นั้นแหละหลุดอ้าวไม่ได้อีกแล้ว พยายามหาอีกถ้ามีถ้าหาเจอนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ สองสามลูกต่อยอดลูกเล็ก โอเคครับ